สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศุภาลัย โสดา นักศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยชั้นปีที่ สอง ห้องหนึ่งค่ะ ค่ะและในวันนี้นะคะ ดิฉันได้นำความรู้และข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับรายวิชาการจัดการเรียนรู้นะคะ มาให้เพื่อนๆและก็ทุกคนนะคะ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ กับรูปแบบการเรียนการสอนที่เป็นสากลค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามารู้จักความหมายของรูปแบบกันก่อนนะคะ รูปแบบนะคะเป็นความคิดซึ่งบุคคลหนึ่งแสดงออกมาในลักษณะใดลักษณะหนึ่งนั่นเองค่ะ อย่างเช่นคำอธิบาย แผนผัง ไดอะแกรม หรือว่าแผนภาพนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะช่วยให้ตนเองและผู้อื่นนะคะ ได้มีความรู้ความเข้าใจได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะเรามารู้จักกับรูปแบบการเรียนการสอนและระบบการเรียนการสอนนะคะว่ามีความเหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรค่ะ ระบบการจัดการเรียนการสอนและรูปแบบการเรียนการสอนนั้น มีความหมายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าใช้ต่างกันที่แง่ระบบใหญ่กับระบบย่อยค่ะ ซึ่งนะคะระบบการจัดการเรียนการสอนนั้นเราจะใช้ในระบบใหญ่ ซึ่งจะเป็นออกมาในภาพรวม ส่วนรูปแบบการจัดการเรียนรู้นั้นเราจะใช้ในระบบย่อยๆค่ะ อย่างเช่น ระบบวิธีการสอนต่างๆนั่นเองค่ะ ค่ะต่อมานะคะ รูปแบบการเรียนการสอนที่เป็นสากลนะคะ มีรูปแบบมากมาย ซึ่งจะมีผู้จัดไว้เป็นทั้งหมด ห้า หมวด เรามาดูหมวดแรกกันก่อนนะคะ นั่นก็คือรูปแบบการเรียนการสอนนะคะ ที่เน้นการพัฒนาด้านพุทธิพิสัยค่ะ ในหมวดนี้นะคะ จะเป็นรูปแบบการเรียนการสอนที่มุ่งให้ผู้เรียนนะคะ มีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาต่างๆ ซึ่งเนื้อหานั้นอาจจะอยู่ในรูปของข้อมูล ข้อเท็จจริง มโนทัศน์ หรือว่าความคิดรวบยอดนั่นเองค่ะ ต่อมารูปแบบที่สองนะคะ รูปแบบการเรียนการสอนที่เน้นการพัฒนาด้านจิตพิสัยค่ะ ในรูปแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบที่มุ่งช่วยให้ผู้เรียนนะคะ เกิดความรู้สึกเจตคติ ค่านิยม คุณธรรม และจริยธรรมที่พึงประสงค์ค่ะ รูปแบบการเรียนการสอนที่สามนะคะ ก็คือรูปแบบการเรียนการสอนที่เน้นการพัฒนาด้านทักษะพิสัยนะคะ ในหมวดนี้ก็จะเป็นรูปแบบการเรียนการสอนที่ช่วยมุ่งให้ผู้เรียนนะคะ มีความพัฒนาความสามารถของผู้เรียนในด้านการปฏิบัติ การกระทำหรือการแสดงออกต่างๆนะคะ ซึ่งในรูปแบบนี้ก็จะต่างจากรูปแบบการเรียนการสอนด้านพุทธิวิสัย และก็จิตพิสัยอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ รูปแบบการเรียนการสอนที่สี่นะคะ ก็คือรูปแบบการเรียนการสอนที่เน้นการพัฒนาด้านทักษะกระบวนการค่ะ ซึ่งรูปแบบนี้นะคะก็จะเป็นการพัฒนาทางด้านสติปัญญาอย่างเช่นนะคะ กระบวนการสืบเสาะหาความรู้ กระบวนการความคิดต่างๆนะคะ เช่น การคิดวิเคราะห์ หรือแม้กระทั่งคิดริเริ่มสร้างสรรค์ค่ะ หรืออาจจะเป็นกระบวนการทางสังคมนะคะ อย่างเช่นกระบวนการทำงานกลุ่มค่ะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมานะคะ รูปแบบสุดท้ายค่ะ รูปแบบที่ ห้า ก็คือ รูปแบบการเรียนการสอนที่เน้นการบูรณาการค่ะ โอ้โห รูปแบบนี้นะคะ เราใช้หลักการจำง่ายนิดเดียวค่ะ นั่นก็คือเอารูปแบบต่างๆนะคะ มารวมกันเพื่อที่จะให้สอดคล้องทั้งทางด้านเนื้อหา แล้วก็ข้อมูลต่างๆ ให้เป็นไปในทางเดียวกัน โดยมุ่งเน้นการพัฒนารอบด้าน แล้วก็เอามาสรุปเป็นการพัฒนาแบบองค์รวมค่ะ เมื่อเราได้เรียนรู้ในรูปแบบการเรียนการสอนที่เป็นสากลไปแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็ต้องมาสรุปค่ะว่ารูปแบบการเรียนการสอนที่เป็นสากลนี้ได้รับการทดสอบพิสูจน์ แล้วก็ได้รับความนิยมโดยทั่วไป ซึ่งจะมีการพัฒนาครอบคลุมไปทั้งทางด้านพุทธิพิสัย จิตพิสัย ทักษะพิสัย และก็การพัฒนากระบวนการต่างๆ รวมถึงรูปแบบการเรียนการสอนที่เน้นบูรณาการ และก็เน้นการเรียนรู้แบบองค์รวมค่ะ ค่ะในเมื่อเรารู้จักรูปแบบการเรียนการสอนที่เป็นสากลไปแล้ว ดิฉันก็มีคำถามสองข้อนะคะ เพื่อที่จะมาถามทุกๆท่านค่ะ เราไปฟังคำถามข้อแรกกันเลยนะคะ ถามว่าระบบการเรียนการสอนและรูปแบบการเรียนการสอนมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรคะ ดิฉันให้เวลา ห้า วินาทีค่ะ เอาละค่ะ เรามาฟังคำตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รูปแบบการเรียนการสอนและระบบการเรียนการสอนนะคะ มีความหมายเหมือนกันแต่ต่างกันที่ระบบการเรียนการสอนจะใช้ในระบบใหญ่ ส่วนรูปแบบการเรียนการสอนนั้นจะใช้ในระบบย่อยนะคะ อย่างเช่นวิธีการสอนต่างๆค่ะ คำถามข้อที่สองนะคะ รูปแบบการเรียนการสอนใดนะคะ ที่มุ่งให้ผู้เรียนนะคะ มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็มีความจำที่ดีค่ะ ดิฉันจะให้เวลา ห้า วินาทีเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ เรามาฟังคำตอบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ รูปแบบที่มุ่งให้ผู้เรียนนะคะ พัฒนาทางด้านความเข้าใจความจำนั่นก็คือรูปแบบการเรียนการสอนที่เน้นการพัฒนาด้านพุทธิวิสัยนั่นเองค่ะ ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์กวีสิปวิทย์เมืองจันทร์นะคะ อาจารย์ผู้สอนในรายวิชาการจัดการเรียนรู้เป็นอย่างยิ่ง และขอขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็ทุกๆคนนะคะ ที่ตั้งใจเรียน แล้วก็ทำความเข้าใจในรูปแบบการเรียนการสอนที่เป็นสากลไปพร้อมๆกันกับดิฉัน สำหรับวันนี้ดิฉันก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ
If you feel like that's what you want to do. Come on.